โรยๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวคือใบชะพูนะคะ ไปเลย รวมกันทีเดียว นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ วันนี้สุนันก็จะมาทำ เมนูเป็นแกงเปรอะหน่อไม้นะคะ เรามาดูซิว่าสูตรของสุนันมีอะไรบ้าง เรามารับชมกันเลยนะคะ นี่นะคะจะเด็ดใบแมงลักจากสวนของเราไปเลยนะคะ นี่ก็คือยอด ใบแมงลักนะคะ เราก็จะเด็ดเอาไปทำแกงจากสวนของเราคือออร์แกนิกเลยนะคะ นี่นะคะเราก็มาเด็ดกันเลย ลุย นี่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็สวนใบชะพูนะคะ เราก็จะมาเด็ดกันเลยนะคะ เอาจากสวนจากต้นของเราปลูกเองเลยออร์แกนิกหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เราเด็ดได้มาแล้ว เราก็เอามาล้างน้ำเลยนะคะ นี่ใบแมงลัก และนี่ใบชะพู เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการขั้นตอนของเราต่อไปนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปแกงกันนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ อันนี้ก็หน่อไม้นะคะ ที่เราเตรียมจะแกงนะคะ นี่หน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ป่านะคะ นี่หน่อไม้ ตอนนี้หน่อไม้ของเราเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะ ใส่พริกละลายลงไปเลยพริกที่เราตำไว้ก็จะมีสำหรับสูตรสุนันนะคะตะไคร้ หอมแดงกระชายกะปิ พริก นะคะ สูตรสุนันนะคะ ก็จะมีอยู่ แล้วก็ถ้าใส่ ข้าวเบือลงไป เราก็จะเอานำข้าวเหนียวไปแช่น้ำใส่ข้าวเบือลงไปเลยนะคะ เราใส่พริกลงไปแล้ว แล้วก็ เราก็ปล่อยให้เดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา ดูซิปรุงรสกัน เดือดเดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะนี่ เห็ดเราก็มี3อย่าง4อย่างเลยนะคะ เป็นการกินเห็ด3อย่างเกิน3อย่างก็ได้ จะได้ล้าง สารพิษได้นะคะ ในร่างกายของเรานะคะ มีเห็ดโคนญี่ปุ่น แล้วก็เห็ด ดอกเล็ก แล้วก็เห็ด หูหนูนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เราก็จะเหลือใส่ใบชะอม ใบแมงลัก ใบชะพูนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันนะคะ ใส่ผงรสนัวลงไปด้วยนะคะ ใส่ผงรสนัวลงไปเลย ใส่น้ำปลา ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าของเรานะคะเทใส่ลงไป นี่โอ้โหใส่ไปอีกใส่ไปอีก อีกช้อนนึงอีกช้อนนึง โอเคเดี๋ยวเราก็มาชิมดูรสชาติกันซิว่าเป็นยังไงนะคะ
เอาขึ้นอย่างเงี้ย
เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ ชะอมลงไปเลยมาชะอมลงไป โรยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าว ใบชะพูอันนี้คือใบชะพูนะคะ ใส่ใบชะพูหมดเลยโอเค แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลย รวมกันทีเดียว นี่ โอ้ นะคะ แกงเปิดหน่อไม้สูตร สุนันนะคะ Sunan Channel เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ นี่หน้าตาของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จ ใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่อง Sunan Channel ด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ